จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อวิญญาณสาวนั้นชอบเด็กชายวัยใสในมัธยมปลาย เรื่องนี้มีชื่อว่าคนสืบผีแต่ผีจีบคน พร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยนะครับ ซึ่งเปิดเรื่องมาเนี่ยเราก็จะเห็นพระเอกเราหัวทองนะครับ ชื่อว่านิยะ และก็นางเอกเราที่เป็นวิญญาณ แต่ได้ตายไปแล้ว มีชื่อว่ายูโกะนั่นเอง ส่วนเพื่อนเขาอีก2คนนั้นไม่สามารถเห็นยูโกะได้เลยนะครับ แต่มีผู้หญิงผมสั้นสีดำเนี่ยสามารถเห็นยูโกะได้คนเดียว เพราะว่ายูโกะเป็นวิญญาณของโรงเรียนแห่งนี้นั่นเอง โดยทั้ง4คนเนี่ยก็คือประชุมเกี่ยวกับกิจกรรมชมรมค้นหาเรื่องลี้ลับนะครับ ส่วนไอ้ผู้หญิงผมทองชื่อว่านีโอนะครับ ส่วนนีโอจะมานำเสนอเรื่องวิจัยในการเกี่ยวกับลิฟต์สามารถใช้งานได้ในตอนดึก ซึ่งก็ทำให้นิโกะเกิดความสงสัยจึงมานำเสนอในกลุ่มชมรมลี้ลับนั่นเอง แล้วเขาก็พาไปดูหน้างานกันครับ โดยลิฟต์นี้มีขนาด 1,250 นิ้ว อยู่ในปีพ.ศ. 1994 นั่นเอง ไม่ได้ถูกใช้มา 20 กว่าปีแล้ว แต่ดันบังเอิญในคืนหนึ่งมีนักเรียนนักศึกษาเนี่ยมาพบว่าลิฟต์เนี่ยถูกใช้ในตอนกลางคืน จากนั้นผียูโกะไม่เชื่อนะครับ ก็ลองไปกดลิฟต์ดูอ่ะลิฟต์ใช้ได้เป็นปกตินะครับ ก็ทำให้ นีโอเนี่ย ตกใจกลัวนะครับ จึงไปกอดนียะ จึงทำให้ยูโกะเนี่ยหึงหวงนะครับ ก็ทำการ slide kick high kick ถีบนียะเข้าไปในลิฟต์เลยครับผม ซึ่งจังหวะนี้ก็ทำให้นียะเราหัวแตกนะครับพอไปกระแทกขอบลิฟต์เอาเข้าให้ จังหวะนี้ก็คือบ๊อบชาตรีมอบให้ 350,000 บาทนะครับผม แตก assassin ไม่จ่ายด้วย ซึ่งแน่นอนว่าเมื่อทั้งคู่เข้าไปอยู่ในลิฟต์ซึ่ง ยูโกะเนี่ยก็ได้อธิบายความในใจนะครับว่าเขาเนี่ยรู้สึกเงียบเหงา รู้สึกตัวเย็นชา รู้สึกโดดเดี่ยว รู้สึกปริศประลาด รู้สึกไม่มีเพื่อนไม่มีใครอยู่เลย ซึ่งนิยะก็ตอบว่าฉันจะอยู่ข้างๆเธอเอง เป็นไงอยู่ข้างๆจริงแหละ เปิดมาปุ๊บเทศกาลฉวยโอกาสเลย คดีแรกผ่านไปยังไม่ทันหายซาว่ามันไม่เป็นเรื่องจริง คดีที่2นีโอก็เอามานำเสนอแล้วนะครับว่าพบสุสานของยูโกะอยู่หลังท้ายซอยหลังโรงเรียนนั่นเองนะครับ ใครไปตายแถวนั้นวะ ซึ่งนิยะก็บอกไปนะครับ อาจจะไม่ใช่ศพยูโกะหรอก เพราะว่ายูโกะตายอยู่ในห้องใต้ ฐานบันไดของใต้โรงเรียนนะครับผม นิยะจึงไปถามยูโกะนะครับว่ามึงตายตรงไหน ซึ่งยูโกะก็ตอบกลับนะครับว่า จำอะไรไม่ได้เลย เพราะว่า จำได้ก็เมื่อต่อเมื่อแบบมาถึงโรงเรียนแล้วก็จำอะไรไม่ได้เลยจำได้แค่ว่าอยู่โรงเรียนนี้ และนี่ก็คือเป็นวิญญาณที่มาพร้อมกับการลืมความทรงจำที่ตนเองมีอยู่ในอดีตนั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วนิยะเนี่ยจึงตั้งชมรมคนสืบผีเพื่อหาคดีของยูโกะว่าตายเป็นอย่างไรตายได้ไงประวัติความเป็นมาของยูโกะในอดีตเป็นอย่างไรนะครับ เพื่อมาสืบค้นคดีเอง ในวันต่อมาครับอิเคอิซึนะเนี่ยก็ได้ชวนพระเอกเรามาพูดคุยนะครับเกี่ยวกับเทพพงรัก เทพพงรักก็คือเป็นเด็กหญิงในเมื่อ 10 20 30 ปีก่อนที่ตายภายในใต้ พื้นดินของโรงเรียนนะครับ ซึ่งคนที่ตายแล้ววิญญาณตัวนี้จะเป็นวิญญาณที่แบบดุร้าย มีอาการแบบเกลียดแค้นมากมายภายศาลเลยครับ ก็คือจะหวังฆ่าผู้คน และใครที่อยู่ใกล้กับวิญญาณนี้หรือโดนวิญญาณร้ายเนี่ยสิงอยู่ก็จะทำให้ ตนเองนั้นตกเคราะห์ร้ายตกกระป๋องถังสีเลยก็ว่าได้อะไรก็เจอแต่เรื่องไม่ดีแล้วก็ตนเองอาจจะถึงฆาตก็เป็นได้ ซึ่งคิเระก็มาแนะนำพระเอกเรานะครับว่าให้ห่างๆจาก ยูโกะไปก่อนนะครับผมชั่วคราว แต่พระเอกเราดื้อรั้นหัวรั้นนะครับ ไม่ฟังนะครับว่ายูโกะนั้นเป็นเทพพงรัก ซึ่งก็ทำให้พระเอกเราน่ะหนีไปหายูโกะแล้วก็นอนอยู่ในตากในห้องแอร์นะครับผมแล้วก็เจอยูโกะพอยูโกะเจอพระเอกเรา ยูโกะก็ถามนะครับว่า พระเอกเรานั้นเห็นยูโกะเป็นรูปร่างยังไง พระเอกเราก็ตอบไปนะครับว่าผมดำ เนื้อขาวอบอุ่นอะไรประมาณนี้นะครับผมก็เป็นคนปกติ แต่ในขณะนั้นเองนะครับผมคิเระเราก็มาเจอนะครับว่า สิ่งที่กูเห็นไม่ใช่สิ่งที่มึงเห็นนะ เพราะว่าคิเระนั้นเห็นเป็น ผิวสีดำผมยุ่งเหยิง เนื้อตัวเหม็นเน่ากลิ่นสาบครบจักแร้เหม็นดำอะไรประมาณนี้ก็คือครบรสเต็มพิกัด ซึ่งก็ทำให้พระเอกกับคิเระเราหนีไปนั่นเอง ซึ่งคิเระได้เล่าว่าทำไมยูโกะนั้นเป็นเทพพงรัก เทพพงรักก็คือจะมีประวัติไม่ค่อยดีก็คือคอยหลอกหลอนผู้คนคอยฆ่าผู้คนอยู่ใต้พื้นดินของโรงเรียนนะฮะ ซึ่งสาเหตุที่คิเระรู้ว่ายูโกะเป็นเทพพงรักก็เพราะว่าเขาเจอในอัลบั้มในเมื่อ คุณยายนั้นยังสาวๆอ้อๆในเมื่อ 20 ปีก่อนนะครับ แล้วก็พบรูปภาพถ่ายชื่อว่าคิริเอะยูโกะเหมือนกันนะครับ ซึ่งคิริเอะยูโกะก็คือเป็นพี่สาวของปู่ย่าของคิริเอะไอคนนี้นี่เองนั่นเอง ซึ่งก็ทำให้รู้ว่า เป็นญาติเขาเนี่ยยายเขาเนี่ยก็ได้บอกนะครับว่ายูโกะนั้นก็คือตายอยู่ในใต้ดินเมื่อตอนอายุ 15 ปี แล้วก็มีเรื่องต่างๆเกิดขึ้นมากมายก็อาจจะทำให้เกิดความเชื่อว่ายูโกะนั้นเป็นเทพพงรักกันนั่นเอง และแล้วยูโกะก็มาตามล่าตัวพระเอกเรานะครับจะเอาตัวกลับไป แต่รูปร่างที่คิเระเห็นนะครับ ก็คือเป็นร่างกายสีดำผมหยิกเหมือนเดิม แต่ พระเอกเรานะครับ เห็นเป็นรูปภาพเหมือนเดิมก็คือเห็นรูปร่างนั้นเป็นคนผมดำ ไอตัวขาว เพราะว่าในสายตาของพระเอกเราก็คือมันรูปร่างของวิญญาณจะเปลี่ยนไปก็ต่อเมื่อแล้วแต่คนเราจะมองอะถ้าเรามอง ให้คนนั้นมันสวยมันก็สวยนะครับ แต่ผู้หญิงคิเระนั้นมองเห็นรูปภาพจริงก็คือแบบอยู่เป็นกลางอะ ก็เลยเห็นร่างจริงของ ยูโกะไปนั่นเอง จากนั้นพระเอกเพื่อความให้แน่ใจนะครับ ก็ทำการตรวจศพอยู่ในใต้ห้องบันไดลับนะครับ ก็ไปเจอคุณคิเระก็ร้องไห้กลัวกันก็เลยหนีออกมาก่อนนะครับผมทั้งสองคนนี้ก็ทำการชันสูตรศพนะครับ ปรากฏว่าขาของยูกินั่นน่ะหัก แล้วพอชันสูตรไปชันสูตรมาปุ๊บก็ไปเจอเทพพงรักนะครับ อันนี้คือเทพของแท้ซึ่ง ตั้งอยู่ในใต้โรงเรียนนะครับผม โอ้โห ดีนะไม่มีเทพพงคาอยู่ด้วย ซึ่งก็ทำให้เหตุผลนี้ว่า ยูโกะนั้นไม่ใช่เทพพงรักที่หลอกคนทั่วไปนะครับ ก็คือสันนิษฐานผิด ในวันต่อมาก็ทำให้คิเระเรารู้สึกผิดใจอายๆเขินๆนิดหน่อยนะครับจึงได้มาอยู่ทีมเดียวกับชมรมลี้ลับกับพวกยูโกะโดยมียูโกะนั้นเป็นประธานสภานะครับผมในชมรมลี้ลับแห่งนี้แล้วก็มีพระเอกเราอยู่ด้วยนะครับผมพร้อมกับผู้หญิงผมสีทองชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้ และทั้งคู่ก็ปิดเทอมหน้าร้อนทั้งคู่ก็ไปเล่นน้ำกันนะครับผมมีโมริเอะนิยะเล่นกัน2คนนะครับแต่ในช่วงนั้นเองก็คือยูโกะเรางอนนั่นเองนะครับไม่ยอมชมว่าเขาสวยอะไรประมาณนี้ในเมื่อ ยูโกะนั้นแต่งชุดว่ายน้ำก็คือนิยะเราไม่ชมเลยไปชมคนอื่นเขา และแล้วทั้ง3คนก็ไปล่าท้าผีกันเพื่อจะหาข้อพิสูจน์ว่าวิญญาณตัวร้ายที่คล้ายยูโกะนั้น มาจากไหนแต่ไม่ใช่ยูโกะเพราะว่าคิเรเอะนั้นเราไปเจอวิญญาณร้ายเข้านะครับซึ่งเขาก็รู้ว่าวิญญาณร้ายนั้นคนละตัวกับยูโกะนั่นเองจึงไปหาเรื่องลี้ลับในโรงเรียนนี้กันต่อ และทันใดนั้นเองนิยะเราก็หลุดมาอีกโลกนึงครับนึกว่าอยู่กลางไฟแดงแม่งฉากแดงเผือกเลยทีนี้ซึ่งฝีมือนี้ก็เป็นฝีมือของยูโกะนั่นเองที่เป็นคนพานิยะมาห้อง1ต่อ1ซึ่งยูโกะก็ได้บอกไปนะครับว่าทำไมไม่ชมแล้วทำไมไม่ค่อยมาหาเลยนิยะก็ตอบไปนะครับว่าช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมหน้าร้อนกูจะมายังไงล่ะไอสัตว์การบ้านก็เต็มอยู่แล้ว และหลังจากที่ยูโกะเข้าใจแล้วใช่ไหมครับเธอเองก็หายงอนแล้วก็กลับมาหาคิเระต่อคิเระเราก็ร้องไห้นะครับว่ามึงทิ้งกูไว้ทำไมคนเดียวซึ่งหลังจากนี้สามคนก็พากันกลับบ้านนะครับก็คือไม่พบวิญญาณอะไรเลยแล้วมาทำเพื่อ แล้วก็กลับมานอนกันนะครับแต่นิยะเราไม่ได้นอนนะครับยูโกะก็ชวนออกไปเที่ยวนะครับไปเที่ยวข้างนอกกัน โดยยูโกะนั้นก็เป็นคนเล่าให้นิยะฟังนะครับว่ามันจะมีแบบหินต้องคำสาปอยู่ถ้าเกิดชื่อใครถูกสละบนหินต้องคำสาปจะถูกสาปก็คือมึงเตรียมตายนอนวัดนอนเมรุได้เลยบอกแค่นี้ซึ่งก็ทำให้นิยะเราหลงเชื่อนะครับก็ไปดูที่หินปรากฏว่ามีชื่อจริงนะครับแต่ที่ฝีมือแท้จริงก็คือเป็นฝีมือของยูโกะยูโกะแอบไปเขียนชื่อของนิยะเล่นนะครับ และแล้วทั้งคู่ก็พากันเดินรอบ survey รอบโรงเรียนทั่วโรงเรียนนะครับแล้วก็ขึ้นมาบนดาดฟ้าพร้อมเล่นน้ำบอกเลยวิวตอนนี้ยิ่งกว่า โรงแรมหรู5ดาวอีกก็ว่าได้ดูบรรยากาศสีสันสวยงามมากตอนเช้าก็ดอกไม้ผลิบานเปิดดอก เพราะว่าการที่ยูโกะนั้นชวนนิยะเรามาเดินเล่นก็เพราะว่าเธอนั้นอยู่ตัวคนเดียวมาตลอดก็เลยเหงานะครับผมก็เลยต้องหาเพื่อนมาชวนเล่นซึ่งเธออยากจะ หาคนมาคุยเล่นด้วยก็ต้องเข้าใจนะครับว่าเป็นผีมันก็หนาว แต่แล้วใกล้ถึงงานซุ้มโรงเรียนที่จะทำการเปิดให้คนอื่นเข้ามารับชมก็คือเป็นชมรมของเรื่องลี้ลับเพราะฉะนั้นแล้วทั้ง3คน4คนนี้ก็จะเป็นต้องจัดซุ้มตัวเองให้น่ารักน่ากลัวนะครับผมเพราะว่าเป็นซุ้มเกี่ยวกับชมรมคนสืบผีคนลี้ลับ คิเรเอะกับโมริเอะก็ได้ไปหาของเพื่อจะมาตกแต่งซุ้มที่ห้องวิทยาศาสตร์นะครับ ก็ได้ไปเจอกับหุ่นรูปปั้นคนและโครงกระดูกนั่นเองนะครับ ทั้งสองคนนี้ก็เลย นำมาประดับที่ซุ้มของตนเอง และแล้วงานซุ้มประกวดของโรงเรียนก็มาถึงกันนะครับ ซุ้มใครจัดสวยหรูหราน่ากลัวก็ได้เป็นเบอร์หนึ่งของโรงเรียนไปเลยนะครับผม โดยคิเรเราก็แต่งตัวเป็นรูปแมวนะครับผม แต่พอมองดูๆแล้วก็มีเสน่ห์เหมือนกับยูโกะนะครับ ซึ่งก็ทำให้คิเรเอะเราไม่พอใจนะครับ ก็ทำคิดในใจว่านี่เราเป็นญาติของยูโกะนั้นสินะ และในขณะนั้นเองก็มีวิญญาณของยูโกะเข้ามาพูดพล่อยๆนะครับว่าเธอคงติดใจฉันใช่ไหมรูปร่างของฉันหน้าตาของฉันสีผมของฉันเลยอยากจะทำตาม แต่ว่าคิเรเอะก็ได้ปฏิเสธไปนะครับ ไม่ไม่ฉันเป็นตัวฉันฉันเป็นตัวฉันจึงวิ่งออกมาแล้วก็มาเจอนิยะ ซึ่งก็ถามนิยะนะครับว่าฉันอะ แยกระหว่าง ยูโกะกับคิเรเอะออกไหมซึ่งนิยะก็บอกว่าออกสิ ไม่ได้แฝดซะหน่อย ซึ่งนิยะก็ได้บอกนะครับว่าคิเรเอะนั้นก็เป็นตัวของคิเรเอะแล้วก็เป็นผู้หญิงนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาแล้วคิเรเอะคิดว่าตนเองนะเป็นทอม ซึ่งก็ทำให้คิเรเอะเรามีความมั่นใจในการเป็นผู้หญิงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ คิเรเอะจึงไปถามนิยะนะครับว่าชอบยูโกะตรงไหน เพราะว่าเธอนั้นเป็นวิญญาณนิยะก็ตอบไปนะครับว่าไม่เกี่ยวกันนะครับเป็นวิญญาณก็ได้หมดถ้าสดชื่น ในขณะที่นิยะกำลังตั้งใจเรียนฟังอาจารย์สอนหนังสืออยู่ใช่ไหมครับ ยูโกะก็ได้เข้ามาหานะครับ แล้วพร้อมกับแววตาที่เปลี่ยนไปเพราะเธอรู้สึกว่าแบบเหมือนแววตาหมดอะไรตายอยากนะครับ แล้วก็ทั้งเรื่องการที่โมโมโกะจะมาป้อนข้าวให้นิยะนะครับ ซึ่งนิยะเราก็ตบ ตะเกียบของโมโมโกะทิ้งลงไปเลยนะครับ อย่างรุนแรงทำให้นิยะเราเอะใจนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับมึงเนี่ยยูโกะ แล้วคิเรก็เลยมาเล่าให้นิยะฟังนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยพบกับวิญญาณร่างที่สองของยูโกะ ซึ่งวิญญาณร่างที่สองเนี่ยก็คือจะมีแต่อาฆาตพยาบาทหึงหวงนะครับ ส่วนวิญญาณของยูโกะนั้นก็คือเป็นร่างบริสุทธิ์ไม่มีความรู้สึกโกรธแค้นหึงหวงอะไรเลย ซึ่งปัจจุบันก็คือยูโกะผลักดันความรับผิดชอบเรื่องความโกรธแค้นเนี่ยมาให้อีกร่างหนึ่ง ส่วนตนเองก็มีแต่ความดีความไม่รู้สึกอะไรเกี่ยวกับความโกรธแค้นนั่นเอง และแล้วทั้งสองคนเนี่ยจึงมาดูรูปปั้นหลังสลักหินหลังโรงเรียนนะครับผมซึ่งพบชื่อของยูโกะอยู่ด้วย ซึ่งรูปปั้นเนี่ยก็คือบอกได้เลยว่ายูโกะนั้นเนี่ย เมื่อย้อนไป 60 ปีก่อนใช่ไหมครับโรงเรียนเงียวโดเนี่ยซึ่งอยู่ในยุคของเอโดะ มีคนติดโรคระบาดจำนวนมากมายก่ายกองเลย ซึ่งยูโกะก็เป็นคนติดโรคระบาด นั่นก็เป็นสาเหตุในการตายของยูโกะด้วยนะครับ แต่ก็รอสืบกันต่อไป ก็ตามปกตินะครับผมเช้าเรียนพักเที่ยงก็กินข้าวทานข้าวแต่ขณะกำลังจะไปเรียนช่วงบ่ายยูโกะก็ดันผลักพระเอกกูตกบันไดขาหัก แต่เคสนี้ก็คือหมอรับเย็บนะครับ แน่นอนว่าหลังจากที่นิยะใส่เฝือกใส่อะไรไปหาหมออะไรเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับก็จะไปถามยูโกะว่ามึงผลักกูทำไม ซึ่งยูโกะก็ตอบกลับนะครับว่า อะไรนี่ใคร จำไม่ได้แล้ว ซึ่งก็ทำให้นิยะรู้ได้นะครับว่า ยูโกะเขานั้นต้องการที่จะลืมความผิดที่ตนเองเคยทำให้นิยะนั้นเจ็บ ซึ่งปรากฏว่าก็ลืมจริงๆนะครับผมก็คือยูโกะไม่สามารถจำนิยะได้ตลอดไปนั่นเอง นิยะจึงไปถามปรึกษาเรื่องการลืมความทรงจำของยูโกะกับคิริเอะนะครับผมแต่คิริเอะแทนที่จะแบบหาวิธีแนวทางการแก้ไขดันกลับว่าเออลืมไปเถอะมันดีแล้วยังไงก็คนเป็นกับคนตายก็ใช้ชีวิตด้วยกันไม่ได้อยู่แล้ว แน่นอนว่านิยะเนี่ยก็ชิลเลยครับผมใช้ชีวิตกินข้าวกับโมโมเอะเดินไปเที่ยวไปไหนป้อนข้าวป้อนน้ำกันนะครับผมซึ่งคนที่หึงคนที่3ต่อจากยูโกะนั่นก็คือ คิริเอะก็เป็นคนหึงนะครับผมเรื่องนี้กูบอกเลยว่าต้องมีรักสามเศร้าแน่นอน แต่ถ้าว่านิยะเนี่ยได้ไปเจอชื่อของยูโกะในสมุด จดหนังสือนี่แหละ แล้วทีนี้ก็ดันเรียกว่ายูโกะ จึงทำให้นิยะคิดในใจนะครับว่านี่เราไม่ได้เรียกชื่อยูโกะมาแล้วกี่ทศวรรษกันแน่เนี่ย3 วัน 2 คืนแล้วที่ไม่ได้เรียกชื่อยูโกะนะครับจึงทำให้นิยะเราตัดสินใจใหม่นะครับก็คือเริ่มมีการคิดถึงยูโกะจึงจะไปห้องใต้ดินนั่นเอง จังหวะนั้นคิเระเราก็มาห้ามนิยะนะครับว่าคนเป็นกับคนตายอยู่ด้วยกันไม่ได้หรอก แต่นิยะเราไม่สนนะครับก็ได้ทำการเปิดไปห้องใต้ดินแล้วก็พบกับยูโกะขึ้นมานั่นเองแล้วก็พายูโกะไปทัวร์ทั่วโรงเรียนนะครับว่าเราเคยกินข้าวด้วยกันเคยว่ายน้ำด้วยกันเคยไปดูสวนดอกไม้หลังโรงเรียนด้วยกันนะครับจนมาด่านฟ้าในที่สุดนั่นเอง แต่ยูโกะก็ตอบกลับมาดื้อๆนะครับว่าฉันจำอะไรไม่ได้เลยนะครับผม กูว่า นิยะก็แอบคิดในใจนะครับว่าหัวสมองมึงเป็นอัลไซเมอร์ขนาดไหนวะเนี่ยจึงจำไม่ได้ขนาดที่พูดไปแล้วนะครับผมแต่นิยะเราก็จะใช้ skill เดิมนะครับก็คือไปจับตัวของยูโกะจนในที่สุดยูโกะเราก็นึกอ๋อนะครับผมถึงพระราม3อ๋อฉันจำความทรงจำได้หมดแล้วนะครับผมเพราะนี่เป็นความรู้สึกครั้งแรกที่ได้พบกันนั่นเอง เพราะว่าความรู้สึกเนี่ยก็คือเป็นความรู้สึกของที่นิยะไปจับตัวของยูโกะในลิฟต์นั่นเองนะครับผมก็อยู่ในตอน EP แรกๆก็จำกันได้เฉย ซึ่งในเช้าวันต่อมาครับหลังจากที่ผ่านเหตุการณ์เมื่อวานมาได้แล้วใช่ไหมครับยูโกะตื่นเช้ามาก็รอรับ นิยะแต่เช้าเลยนะครับพร้อมกับบอกว่ารักนะคิดถึงอะไรประมาณนี้ซึ่งก็ทำให้คิเระเห็นปุ๊บก็หมั่นไส้นะครับว่ายืนขวางอะไรตรงนี้แล้วคิเระเราก็โดนยูโกะโบกไปหนึ่งทีนะครับผมโบกตบขนาดนี้นึกว่าโบกแท็กซี่เถอะ และพอเรียนเสร็จพอพักกลางวันปุ๊บนะครับผมทั้งสองคนนี้ก็กำลังจะกินข้าวกันซึ่งยูโกะก็จะป้อนนิยะแต่ในขณะนั้นเองโมโมเอะผมสีทองนะครับเข้ามาแจมด้วยแล้วเพื่อที่จะป้อนนิยะกลับนะครับจังหวะนั้นเองก็ทำให้ยูโกะเราน้อยใจแล้วก็หนีไปร้องไห้ที่อื่นนะครับ นิยะเนี่ยแกเนี่ยจึงอาสาไปตามหายูโกะนะครับแล้วก็พบยูโกะในห้องแต่งชุดนะครับซึ่ง ในการกระทำเหล่านี้ก็ทำให้ นิยะรู้ว่า ยูโกะนั้นมีความรู้สึกเขินอายรู้สึกโกรธรู้สึกเกลียดเป็นเหมือนมนุษย์ปกติแล้วนะครับ ในระหว่างที่ยูโกะกับนิยะกำลังรอเรื่องการประชุมของชมรมเรื่องลี้ลับอยู่ใช่ไหมครับทั้งสองคนนี้ก็โนเนียจูจีกันครับจนคิเระแล้วเปิดประตูมาแล้วมาเจอกันนะครับโอ้โหนึกว่าร้านนั่งดิ้งก็คือโนเนียชิลกันเกิน ซึ่งภารกิจในวันนี้ก็คือยูโกะอาสาว่าจะพาไป รู้จักเรื่องหินโบราณครับหินต้องคำสาปใครที่ถูกเขียนชื่อไปแล้วก็คือจะถูกสาปซึ่งหินนี้จะอยู่หลังโรงเรียนซึ่งก็ทำให้พวกนิยะคิเระนึกถึงนึกออกครับเอ๊ะ มึงเคยบอกกูไปแล้วนี่ซึ่งก็ทำให้นิยะกับคิเระตัดสินใจได้นะครับว่า ยูโกะนั้นสูญเสียความทรงจำไปบางส่วนถึงแม้จะจำเรื่องราวของนิยะได้แต่ก็จำได้ไม่ทั้งหมดครับเพราะว่าความทรงจำที่ถูกลืมนั้นจะไปอยู่กับวิญญาณที่ แบบมีแต่อาฆาตพยาบาทอีกตัวหนึ่งอีกตนหนึ่งครับ แต่เมื่อเสร็จสรรพภารกิจก็กลับบ้านกันนะครับนิยะคิเระก็กลับกันกลับ3แต่อยู่1ก็ทำให้ ยูโกะรู้สึกเหงาๆนะครับ แต่ในขณะนั้นเองใช่ไหมครับวิญญาณร้ายที่เป็นเกี่ยวกับด้านความแค้นค้านพยาบาทอะไรพวกเนี้ยก็ได้มาจับ ตัวของยูโกะนะครับซึ่งก็ทำให้ยูโกะเห็นภาพในอดีตเกี่ยวกับเรื่องของตนเองนะครับแล้วก็คุกเข่าไปและในจังหวะนั้นเองใช่ไหมครับก็นิยะเราก็มาช่วยนะครับผมก็พายูโกะตะเวนหนีทั่วบ้านทั่วเมืองแต่ก็ไม่สามารถหนีพ้นจากวิญญาณร้ายได้ นิยะจึงอาสาตัวเข้าไปป้องกันยูโกะเพื่อไม่ให้ไอ้วิญญาณร้ายเนี่ยเอาวิญญาณของยูโกะไปนะครับ ซึ่งการที่นิยะเนี่ยสัมผัสตัววิญญาณร้ายอีกตัวหนึ่งของยูโกะเนี่ยก็ทำให้นิยะเรารับรู้อดีตของยูโกะนะครับเมื่อ60ปีก่อนว่ามันจะเป็นยังไงก็ไปรับชมเรื่องลี้ลับเมื่อ60ปีก่อนของคุณยูโกะกันเถอะ ภาพก็ได้ตัดมาตอนยูโกะตอนเป็นนักศึกษามัธยมปลายนะครับผมที่กรุงโตเกียวนอกชนบทซึ่งในขณะนั้นเองก็เกิดโรคระบาดติดต่อกันเป็น20กว่าปีก็ไม่หายสักทีนะครับไม่รู้ว่าเป็นอะไรกันแน่ และผู้หญิงคนนี้ก็ชื่อว่ายูคิริโกะเป็นน้องสาวของยูโกะนั่นเองหรือว่าเป็นย่าคุณย่าคุณทวดของคิริเอะนะครับผมซึ่งก็น่าคล้ายๆกับคิริเอะมากเลย ยูคิริโกะก็ได้ห้ามยูโกะนะครับว่าอย่าไปหาผู้หญิงเด็กคนนั้นเลยเพราะว่าผู้หญิงคนนั้นติดโรคระบาดนะครับไม่รู้ว่าพี่จะติดเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ก็เลยห้ามนะครับน้องห้ามพี่ แต่ยูโกะเราก็ไม่สนใจนะครับได้ไปหาเด็กคนที่ติดเชื้อโรคระบาดนะครับซึ่งชื่อว่าอาคาสะซึ่งอาคาสะเองก็เป็นคนคิดลบแบบ panic อะ introvert ด้วยนะครับโอ้โหครบชุด3เศร้าเลยทีนี้ก็คือพร้อมตายอารมณ์ประมาณนั้นก็คือไม่อยากมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ซึ่งก็ทำให้ยูโกะเราตัดสินใจต้องไปหาทุกวันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในเชิงบวกให้กับอาคาสะเรานั่นเองโอ้โหยูโกะเราเป็นคนดีมากเลย ตกเย็นกลับบ้านมาน้องก็พูดคำเดิมนะครับว่าพี่จ๋าอย่าไปหาเด็กผู้หญิงคนนั้นเลยแล้วก็ระวังเรื่องผู้ใหญ่บ้านเพราะว่าได้ยินมาว่าผู้ใหญ่บ้านเนี่ยจะทำพิธีกรรมเกี่ยวกับนำศพไปบูชาเพื่อรักษาให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บหรือ ให้แบบโรคระบาดมันหายไปอ่ะอันนี้สูตรหมอตำแยระบบไหนวะเนี่ย บูชายันปุ๊บคนหายเจ็บ พอพี่ไม่ฟังน้องก็เลยตบหน้าพี่แต่พี่ก็ตบหน้ากลับนะครับก็คือแลกไปคนละหมัดเจ้าๆกันซึ่งพี่ก็คือยูโกะนี่แหละก็มุ่งหน้าไปหาเด็กคนนั้นต่อปรากฏว่าเด็กคนที่ติดเชื้อโรคระบาดเนี่ยไม่อยู่บ้านนะครับซึ่งก็ทำให้ยูโกะนั้นคิดว่าต้องไปอยู่ในใต้ศาลโรงเรียนใต้ดินแน่เลยนะครับผมจึงมุ่งหน้าไป ซึ่งแน่นอนว่ายูโกะเปิดประตูไปปั๊บโอ้โหเซอร์ไพรส์ทั้งครอบครัวทั้งตำบลอบต.ต้องมากันเลยนะครับคือมาทำพิธีซึ่งก็ให้อาคาสะเรียกชื่อพออาคาสะเรียกชื่อว่ายูโกะใช่ไหมครับเหมือนกับอาคาสะจะเรียกชื่อว่าให้ยูโกะให้หนีไปแต่อาคาสะพูดไม่จบเรียกชื่อว่ายูโกะซึ่งก็ทำให้คนในหมู่บ้านนะครับเรียกว่าอ๋อตัวแทนแห่งการเรียกเทพเจ้าเขาเรียกชื่อว่ายูโกะก็เลยจับยูโกะมา เป็นตัวสังเวยให้กับเทพเจ้า นั่นเอง และพวกผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็เลยจับตัวยูโกะไปหมักหมมไปทำศพอยู่ในใต้ห้องใต้ดินก็คือขังไว้ให้ตายอยู่ในห้องใต้ดินนั้นนะครับผมซึ่งยูโกะในตอนนั้นที่อยู่ในห้องใต้ดินของโรงเรียนเนี่ยก็ได้พบกับศาลพระพงนะครับมึงมาตั้งอะไรอยู่ตรงนี้ ต้องบอกเลยนะครับว่าศาลตั้งที่ไหนซวยที่นั่นนะครับทำให้มีความเชื่อผิดเพี้ยนไปกูอยากจะตำแยจริงๆซึ่งก็ทำให้ยูโกะเราคิดผิดนะครับว่าทั้งหมดนี่เป็นความผิดของอาคาสะถ้าอาคาสะไม่เรียกชื่อเราป่านนี้เราก็คงไม่จับทำต้มยำกินแกงถูกขังภายในใต้ของศาลพระพงหรอกให้ตายอยู่ในที่แบบนี้ ซึ่งก็ทำให้ยูโกะเราเครียดแค้นอาฆาตพยาบาทนะครับผม แต่ในขณะนั้นเองนะครับยูโกะเราก็สามารถดึงสติสัมปชัญญะกลับมาเป็นปกติได้นะครับผมก็คือไม่รู้สึกความเกลียดแค้นไม่แค้นใครเพราะว่านี่เป็นทางเลือกของเขาที่เขาเลือกแล้วเพราะฉะนั้นไม่มีใครผิดเขาจึงปล่อยการ ละทิ้งเรื่องความโกรธความแค้นและความทรงจำที่แย่ๆไปและนี่ก็คือประวัติของยูโกะ ที่น่าสงสารนะครับ ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็ทำให้นิยะเราสลบประมาณไป3ชั่วโมงนะครับผมกับอดีต1ชาตินะครับผมของฟรีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วได้ดูหนังฟรีๆเลยนิยะกู ซึ่งก็ตัดภาพมาวันต่อมาครับก็คือยูโกะเราตัดความทรงจำเกี่ยวกับนิยะเราไปอีกแล้วนะครับซึ่งก็ทำให้ยูโกะไม่สามารถเห็นตัวตนของนิยะได้เลยแต่ก็คือนิยะสามารถเห็นตัวตนก็คือเห็นวิญญาณเห็นรูปธรรมของยูโกะต่อนะครับแต่ก็คือ ยูโกะเราไม่สามารถเห็นนิยะได้ แปลกจัง เมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นใช่ไหมครับนิยะเนี่ย ก็ไปถามคิเระนะครับซึ่งคิเระก็เล่าให้ฟังว่าการที่นิยะเนี่ยเห็นความทรงจำในอดีตที่ไม่ดีของยูโกะ ซึ่งทำให้ยูโกะนั้นรู้สึกไม่ดีเธอจึงอยากจะตัด นิยะทิ้งนะครับก็คือไม่อยากให้นิยะอยู่ใกล้กับยูโกะการที่นิยะอยู่ใกล้กับยูโกะก็จะทำให้ภาพความทรงจำเกี่ยวกับสิ่งไม่ดีสิ่งในอดีตที่เกิดขึ้นกับยูโกะนั้นเข้ามาในหัวของยูโกะอีกรอบนะครับเธอจึงจำเป็นต้องตัด ความรู้สึกความทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยเป็นของนิยะออกทั้งหมดในหัวสมองเขานะครับเธอจึง ไม่สามารถเห็นนิยะได้อีกตลอดไปนั่นเอง ซึ่งหลังจากเกิดเหตุการณ์แบบนี้เสร็จปุ๊บนะครับผมคิเระก็พาไปหาคุณย่าก็คือเป็นน้องสาวของยูโกะในอดีตชาติบางก่อนนะครับซึ่ง ย่าก็ได้บอกว่าการที่จะให้ ยูโกะนั้นเห็นนิยะใช่ไหมครับก็คือต้องไปเอาของความทรงจำเกี่ยวกับในสมัยก่อนมาให้ยูโกะระลึกถึงถึงเขาจะจำและสามารถเห็นภาพของนิยะได้นะครับผม แน่นอนว่า คุณย่าเนี่ยของคิเระก็ได้บอกนะครับว่าของที่เป็นสร้อยกระดิ่งของอาคาสะ ที่เป็น ผู้หญิงคนสำคัญของ ยูโกะเนี่ยก็คืออยู่ใต้หินหลังโรงเรียนนะครับซึ่งนิยะก็ไปเอากระดิ่งนั้นมาจากหลังโรงเรียนแล้วก็มาพบกับคุณยูโกะอีกรอบหนึ่งในชมรมลี้ลับนั่นเอง นิยะเราก็ทำการทำลายของสะสมของสมัยก่อนที่เป็นของที่ระลึกของยูโกะนะครับทำลายทิ้ง จนยูโกะนั้นก็เห็นสิ่งของที่ตนเองระลึกถึงในอดีตบางชาติบางก่อนนะครับจึงทำให้สามารถเห็นตัวตนของนิยะได้ขึ้นเองและเมื่อเห็นตัวตนของนิยะแล้วแน่นอนว่าเขาสามารถเห็นวิญญาณชั่วร้าย อีกเหมือนได้เหมือนกันนะครับ วิญญาณชั่วร้ายร่างของ ยูโกะใช่ไหมครับเขาก็มัวแต่แบบบอกว่าอาฆาตอาแค้น แคดเคี้ยนพยาบาท มีแต่ความเกลียดความชังนะครับบอกว่าไม่มีใครเข้าใจซึ่งนิยะก็บอกไปนะว่าฉันสิฉันเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างเพราะเคยเห็นในอดีตหมดแล้วเจ็บปวดใช่ไหมล่ะที่ไม่สามารถแก้แค้นได้เจ็บปวดทรมานใช่ไหมล่ะที่ ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลยโดยจำเป็นต้องตายทั้งเป็น และด้วยคำพูดของนิยะที่พูดว่าทั้งสองคนก็คือคุณยูโกะคนเดียวๆกันใช่ไหม ซึ่งก็ทำให้ยูโกะร่างดีกับร่างไม่ดีนะครับรวมกันเป็นหนึ่ง แล้วก็เชื่อมั่นในคำพูดของนิยะนะครับว่าเป็นคนคนเดียวกันทั้งสองคน สามารถรวมร่างเป็นร่างเดียวกันได้ในที่สุดนะครับและสุดท้ายยูโกะก็กลับมาเป็นร่างปกติยิ้มแย้มแจ่มใสเหมือนเดิมนั่นเอง ยิ่งพากย์ยิ่งงงยิ่งดูยิ่งไม่เข้าใจก็ลองไปดูเองนะครับผมบอกเลยดราม่าสุดๆก็ต่อกันดีกว่า และช่วงฤดูหนาวก็มาถึงเป็นช่วงคริสต์มาส summer winter นะครับผมยูโกะก็ชวนพระเอกเรานะครับไป survey ไปเดทกันทั่วโรงเรียนนะครับโดยเขาแต่งตัวเป็นชุดใหม่ชุดสวยเป็นชุดนักศึกษานะครับแล้วก็ทำการกินข้าวบนดาดฟ้าก็ผลัดกันป้อนคำคนละคำนะครับแลกๆกันไปและจังหวะที่ยูโกะกำลังป้อนกลับนะครับก็ทำตะเกียบตก แต่ก็ไม่ได้เอะใจก็ไปต่อนะครับ ไปต่อกันที่ด่านฟ้าก็นั่งกันคุยกันอย่างโรแมนติก ปิ๊กปิ๊กปิกนิกเลยก็ว่าได้นะครับ ต่างคนก็ต่างเขิน แต่ในขณะนั้นเองนะครับผมยูโกะก็ทำกระดิ่งตกนะครับ ซึ่งถ้าไม่รีบเก็บแน่นอนว่าโดเรมอนต้องมาเอาคืนแน่นอนนะครับ เอาไม่ใช่นะครับ ซึ่งยูโกะก็รู้เลยนะครับว่าตนเองกำลังจะหายไป ก็เลยทำการบอกลา นียะเรานั่นเอง เพราะว่าการที่วิญญาณอยู่กับมนุษย์ด้วย มันก็เป็นการอยู่บนโลกไม่ได้แล้วครับ เพราะว่าวิญญาณในโลกใบนี้ไม่มีใครอยู่ยาวคงกระพัน แต่ละคนก็ต้องไปสู่สุคติ ต่างคนก็ต้องต่างไปเกิดนะครับ มนุษย์ก็ต้องหัดใช้ชีวิตของตนเองนั่นเอง ในขณะที่ยูโกะเรากำลังจะไปใช่ไหมครับ นียะเราก็ยื้อสุดชีวิต ยื้อสุดตีนอะไรก็ได้นะครับ ว่าผมจะอยู่ข้างๆ ผมจะหาวิธี ก็คือจะโทรไปหาอาคิสะนะครับผม ว่ามีวิธีแบบไหนบ้างที่สามารถให้วิญญาณอยู่กับมนุษย์ได้ตลอดไป และทั้งคู่ก็ทำการแย่งโทรศัพท์กันครับ เพราะว่ายูโกะไม่อยากให้เรื่องของตัวเองไปอยู่กับคนอื่นนะครับ ก็อยากจะรู้กันแค่2คน ในขณะที่แย่งโทรศัพท์กันยูโกะนั้นมือได้ เริ่มจางหายไปในมิติของโลกวิญญาณแล้วครับ ก็คือ ตนเองเริ่มจะหายไปแล้วนั่นเอง และเมื่อเวลาเหลือไม่มากนะครับ พระเอกเราจึง อาสาพานางเอกเราเนี่ยก็คือยูโกะเนี่ย survey ทั่วโรงเรียนก็คือไปยันห้องใต้ดินหรือห้องชมรม แล้วสุดท้ายก็มานั่งที่ห้องชมรมนะครับ ก็พูดคุยกันกอดกันนะครับ ก็ไปดูกันเลยว่าจะเป็นยังไง
ああ、私は、いつかその手を離すのでしょう。優しい笑みできっと。